ลุงตุ้มอยู่โครงการที่เก้าครับ โครงการที่เก้าเนี่ยอยู่ที่ ในเมืองในตัวเมืองพนัสนิคม ชลบุรี นะครับ ฝั่งตรงข้ามนั้นก็คือโรงพยาบาล พนัสนิคม วันนี้ติดตั้งระบบน้ำ จากคลิปต่อเนื่องที่ลุงตุ้มถ่ายในสวนแล้วก็ติดตั้งแล้วครับ ติดตั้งเป็น ระบบน้ำอัตโนมัติสี่โซนนะครับสี่โซนก็ทั้งหมดหกแปลงก็เฉลี่ยกันนะฮะ ก็ ไอ้ที่ยาวก็ใช้เป็นโซนหนึ่งโซนเดียวๆเลยไอ้ที่ใกล้หน่อยก็แบ่งสองโซน นะครับโดยใช้ระบบ อัตโนมัติตัวนี้เป็นตู้ของ Lucky Box นะครับ ดูแล้วหน้าตามันน่าใช้แต่เดี๋ยวกำลังจะทดลองนะครับว่า เป็นยังไงเพราะว่าต่อระบบเรียบร้อยละต่อระบบน้ำเรียบร้อยแต่ยังไม่ได้โยง สาย พี อี เท่านั้นเอง เบื้องต้นเราเทสก่อนว่า มันตามความประสงค์ที่เราต้องการไหมนะพวกหม้อกรองพวกไส้กรองเนี่ยทำงานได้ไหม มอเตอร์ใช้เป็นมอเตอร์สองแรงครับอยู่ข้างล่างนั้นมอเตอร์สองแรง